อะไรอะฮะ
เหล็กไหล
เฮ้ย
โอ้โหสุดยอด หามานานแล้วครับ
ธูป9 ดอก เทียน9 เล่ม เช้าให้ข้าว เย็นให้น้ำบอกเหล็กไหลเอ้ย อยู่กับพ่อเถอะลูก เหล็กไหลเอ้ยอยู่กับแม่เถอะลูกแค่เนี้ย ฟันก็ไม่เข้าแทงก็ไม่ทะลุ ใครก็เอามึงไม่ลง
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ถ้ามึงไม่เชื่อ กูจะลองให้มึงดู เฮ้ย
เฮียจะทำอะไรอ่ะ
จะแทงให้มึงดูไงว่าเข้าไหม
เฮียแทงผมไม่เข้าหรอกผมสักมาเต็มหลังเลย
ทุย คิดว่าแน่ที่แท้ก็ปอดแหก
มึงลองไหมล่ะ
มึงท้าใครพี่
กูท้ามึงอ่ะมึงกล้าเปล่า
กูไม่กล้า มีอะไรไหมแน่จริงเอาผมหน่อยไหมล่ะ
เฮ้ยกูลองให้มึงดูเอง มึงแทงมาเลยตรงไหนก็ได้
มันจะดีเลยเฮีย
แทงมาเลย มากูเป็นไรไหม แทงให้มิด เฮ้ย มึงยาวเปล่าเนี่ย
คือ ขอคิดดูก่อนครับ
พวกมึงคิดกันไปก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวกูมา
เฮียจะไปไหนอะ
ไปทำแผล